GURY
อาร์ ซี เอ ได้เสนอชื่อเพลงของลิซ่าเข้าชิงการประกวด Grammy Award ห้า หมวดหมู่ได้แก่ Song of the Year Record of the Year Best Music Best Pop Duo Group Performance ส่วน Rockstar คือ Best Pop Solo Performance อันนี้แค่ส่งชื่อเข้าชิงนะ แอนตี้คือร้อนกระวนกระวาย โวยวายโวยวาย เสียงนกเสียงกา ให้แซดให้แฟบอะมันอะไรขนาดนั้น แค่ส่งชื่อเข้าชิงก็ยังวีแล้วอะเพราะว่างาน Grammy Award เนี่ยคืองานที่สูงที่สุดละ ถ้าวงการหนังคือออสการ์ วงการเพลงก็คือ Grammy Award คือสูงที่สุดแล้ว ถ้าใครได้ก็คือที่สุดแล้วของชีวิต ถ้าลิซ่าได้สักถ้วยก็คือนอนตายตาหลับละ ชาติเนี้ยบอกเลย ไม่รู้ว่าแค่ส่งชื่อเข้าชิงก็ดีใจแล้วที่ค่ายเลือกเพลงของลิซ่าเข้าชิง เพราะว่าในค่ายเขาอะมีเยอะมากเลยนะศิลปินโดจาแคทอะไรเยอะแยะไปหมดเลือกเพลงลิซ่าส่งเข้าประกวดก็คือแค่นี้ก็ดีใจแล้ว และอีพวกแอนตี้ไม่ต้องโวยวายจ้ะเนาะอ่านอะไรให้มันครบบรรทัดก่อนไม่รู้ว่าอ่านแค่คำเดียวหรือเปล่าแล้วก็พิมพ์เลยคอมเมนต์กันเลยโอ้ยไม่จึ้งนะมันไม่จึ้งมันไม่แกมเลยทำอย่างนั้นนะนะหนู แล้วก็มีข่าวลือนะย้ำว่าข่าวลือนะว่าลิซ่าจะได้ขึ้นโคเชล่าในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริง แต่ว่าข่าวลือมักจะเป็นข่าวจริงเสมอ อืม ก็ไม่รู้สินะ
lalisa
Moonlitfloor เหมือนเพลงที่เกิดขึ้นมาเพื่อลิซ่าจริงๆนะ อย่างเพลง Kiss Me ที่ใช้เป็น sample ปล่อยครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเป็นปีเกิดของลิซ่าพอดี แล้วจริงๆ เพลงนี้คุณเลเยสแต่งไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ตั้งใจจะปล่อยในอัลบั้มเต็มของเขา แต่ไว้รวมมันไม่ได้ เขาก็เลยเก็บไว้ตลอดจนมาให้ลิซ่าร้องอ่ะ อืม ยอด stream Spotify เพลง Moonlitfloor ลิซ่าทำไปได้ สี่ล้านสี่แสนจ้า ตบมือ คือจึ้งมากแล้วที่จึ้งกว่าอะไรรู้ไหม คนไทยเก่งมากได้ที่หนึ่งด้วยยอด stream เท่าไหร่รู้ไหมสองล้านสี่แสนอะคือครึ่งหนึ่งอะคือคนไทยคือสุดยอดมากรักลิซ่ามาก เกือบฆ่าเพลง Rockstar ได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่า Rockstar ประเทศไทยทำไปได้วันแรกอะนะสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นคืออีกนิดเดียวคือฆ่าได้แต่ว่าประเด็นคืออะไร เพลงนี้ปล่อยมาแล้ว เพลงนี้ถูกร้องมาแล้ว แล้วเพลงนี้ไม่มี MV ที่มันจึ้งตรงนี้ เพราะว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนยเนยคิดว่าเพลงนี้คือฟังง่ายมาก แล้วมันจะไหลไปมันจะ flow ไปเรื่อยๆเลย แล้วมันจะขึ้นแซงเกือบทุกเพลงของลิซ่าเลยพูดเลย เพลงนี้จะเหมือนเพลง Money เลยคือไหลไหลขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะแซงพี่ๆที่ปล่อยมาล่วงหน้า เพราะว่าเป็นเพลงที่เพราะมากฟังได้เรื่อยๆ ฟังเปิดฟังโดยแบบมันไม่บาดหูอ่ะมันฟังได้เรื่อยๆเพลินๆไม่อ้วกคือรักเพลงนี้มากอืมน้องเนยรักเพลงนี้มาก ตอนนี้คือให้เป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองก็คือ Money ตามมาเลย แต่อันดับหนึ่งคือเพลงนี้เลย Moonlitfloor ต้องให้เขาจริงๆตบมือ ทุกคนเก่งมาก คนไทยเก่งมาก และทุกคนก็เก่งมากที่ช่วยกันปั่นกันให้เพลงลิซ่าได้มาถึงขนาดนี้ และเพลงลิซ่าก็จะไปต่อเรื่อยๆแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นเพลงที่เพราะมาก ไม่แน่แซงเพลง Money อีกเตรียมเจอเลย หนึ่งพัน ล้านเหรอเจอกันแน่ เตรียมได้ทอดไข่ฟองที่สองแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs>